อายุยืนแล้วจะให้โอ้แต่เดี๋ยวมาได้ไง
สวัสดีกง นี่ จะเขียนกลอนคู่ล่วงหน้าทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่ใช่กลอนตรุษจีนนะ จะถึงวันเกิดแห่งบอเนี่ยเราก็เขียนกลอนอวยพรเจ้าแม่นะ
แม่แค่สองสามคำก็เป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ได้แล้วเหรอเนี่ยฮะ
ต้องได้สิ จะดูถูกของขวัญของเซาเสียนกงได้แล้วเอามานี่เซาเสียนกงมีของดีเยอะแยะเช่นลูกท้อทองนี่เป็นท้อสวรรค์นะแล้วก็ตะเกียงอายุไขก็ทำมาหลายร้อยปีนี่ทำให้ร่ำรวยนี่ทำให้อายุยืนหากจุดตะเกียงอายุสองดวงนี้เจ้าอยากจะตายมันก็ยากที่จะตายในใจนึกรู้ไหมเอาของขวัญนี่ไปมอบให้ใครผู้ที่ได้รับก็จะพึงพอใจที่สุดยาวิเศษไหม
อ๋อวิเศษวิเศษนี่ถ้ารวมตะเกียงกับท้อทองนี่เราจะมีอายุสักกี่ปีกันแล้วเนี่ย
จะรวมกันเหรอตะเกียงก็300 ปีท้อทองนี่ก็อีก300 ปีบวกเข้าไปแล้ว600 ปี600 ปีเห็นจะได้
600 ปีเหลือนานนี่นะ
ท่านเสยมาทำไมมัวแต่คุยกันลืมถามเนี่ยข้าช่วยอะไร
ข้าก็มาของขวัญนี่แหละ
ท่านเสยเอาไปไม่ได้เอามาดิ
ลูกแม่
ท่านพ่อ ท่านแม่ มีเรื่องสำคัญอะไรเหรอ
โอ้เปล่าหรอก พ่อจะมาถามเจ้าว่าเจ้าอยากทานอาหารเจอะไร
พ่อของเจ้าอยากจะเข้าครัวทำอาหารเขาอยากให้เจ้ากินอาหารของเขา
ใช่
ความปรารถนาของท่านน่ะไม่ว่าทำอะไรข้าก็ทานได้ทั้งนั้นนั่นแหละ
พ่อเจ้าให้ความสำคัญกับอาหารนี้มากเลยนะ
ข้าคอยวันนี้มา28 ปีแล้วมาถึงวันนี้จึงสมหวังได้อยู่พร้อมหน้ากันเช่นนี้ จะไม่ตั้งใจได้อย่างไร นี่งั้นเจ้าจะกินอะไรล่ะพ่อจะจัดทำให้เองนะ
ได้ครับ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้สูตรเร็วอย่างนี้นะฮะ
เสียงกระดิ่งอะไรอ่ะ ไม่ใช่เสียงระฆังหรอก
เฉินกวงยุ่ยได้เวลาแล้ว เฉินกวงยุ่ยได้ฤกษ์ยามแล้ว
อ้าวฮัลโหลสุวรรณนี่ท่านมาที่นี่ทำไมจะมารับพระองค์ไหนเหรอ
ยมบาลอยากให้เจ้าตายตี 3ใครจะกล้าอยู่ถึงตี 5นะจริงไหม เฉินกวงยุ่ยน่ะตายไป28 ปีก่อนนี่แต่องค์ชายสี่แห่งตงไห่นำมุกพันปีรับวิญญาณเขาไว้เขาจึงอยู่โลกมนุษย์ได้บัดนี้เขาล้างแค้นสำเร็จแล้วได้อยู่กับครอบครัวแล้ว ถึงเวลาที่จะลงไปยังนรกเพื่อชดใช้กรรม
ท่านสุวรรณพ่อบุญธรรมก็เพิ่งฟื้นท่านจะให้เขาตายจากไปเหรอแบบนี้ฆ่าศพเข้าไปก่อนเลย
ท่านสุวรรณ ขอผ่อนผันเวลาหน่อยขอให้เราได้อยู่ด้วยกันอีกสักระยะหนึ่ง
ตายก็ตายอยู่ก็อยู่ ทุกอย่างบันทึกไว้บัญชีมรณะนะไม่มีใครยืดเวลาได้หรอก
ข้าจะเพิ่งพบหน้าลูกและเมีย ข้าก็ต้องตายซะแล้วเลย
ข้ากราบขอร้องอย่าเพิ่งเอาตัวสามีข้าไปเลย
หยุดนะ
พี่ใหญ่
จะมาอาจเกินไปแล้วกลับเอาพ่อบุญธรรมของข้าไปเชียวเหรอเนี่ยฮะ
ท่านตาสัญญาข้าทำตามคำสั่งพญายมเท่านั้นนะ
อ๋อเอายมบาลมาขู่ข้ากันเหรอ
ข้าไม่กล้า
เห็นของขวัญนี่ไหมเป็นของที่มีค่ามหาศาลนะ
โอ้ยนี่เป็นของขวัญล้ำค่า
ไม่ระวังจะแตกนะเป็นของขวัญพ่อบุญธรรมหากท่านกินลูกท้อนะแล้วก็จุดตะเกียงนี้ท่านจะอายุยืนอยู่ต่อไปได้ถึง600 ปีเลยทีเดียว
นี่พ่อบุญธรรมไม่ต้องตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นี่สุวรรณไม่ได้ยินหรือไงอายุยืนอีก600 ปี
ใช่แล้ว
ยังไม่รีบไป
ตาสัญญาท่านกำลังฝืนกฎของสวรรค์และทำให้ข้าน่ะวางตัวยากด้วยนะ
นี่
แล้วพี่ใหญ่อย่าพูดมากเลยเราจุดตะเกียงอายุวัฒนะ
นี่
ขอหยุดนะ
ฮะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอาจารย์เป็นลูกก็ให้ลูกเป็นคนจุดที่จะถูกเราเป็นลูกเลี้ยงนะ
ใช่แล้วใช่แล้วอาจารย์จุดเลยอาจารย์จุดเลยจุดเลยอาจารย์จุดเลย
อาจารย์จะไม่จุดเด็ดขาดเลย
เอ้า
ทำไมอ่ะทำไมแบบ
ท่านท้าวสุวรรณ เชิญท่านพาเขาเดินทางไปได้
อาจารย์ทำแบบนี้ท่านพ่อไปจริงเหรออาจารย์
นี่เป็นพรหมลิขิตเราจะฝืนพรหมลิขิตได้ยังไงกัน
ใครฝืนพรหมลิขิตไม่ได้ทำไมฝืนข้าฝืนเอง
หงอคง
อาจารย์ครับ
คือเจ้าเกเรอย่างนี้เหรออาจารย์จะสวดรัดเกล้าเจ้าเนอะ
เฮ้ย
อาจารย์
ท่านท้าวสุวรรณ ท่านนำตัวเข้าไปได้เลย
ขอบคุณใต้สื่อ เดินทางได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
อย่านะ อย่านะ
ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านแม่
ถ้าผู้ทรงศีลตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าไปเยี่ยมเยียนเลยนะจะทำให้เขาสะเทือนใจขึ้นอีกให้เขาพักทำใจสักระยะก่อนเถอะ
ขอบคุณท่านเจ้าอาวาส
ไม่เป็นไร
งอคง หมอเน่ง
อาจารย์ ท่านแม่ไม่สบายเหรอ
ใช่
สิพี่ท่านแม่แข็งแรงอยู่ดีๆไม่ป่วยก็ต้องป่วยเพราะมีลูกแบบนี้แหละ
อาจารย์ใจดำนี่นะดู
โอ้อาจารย์ไม่น่าเชื่อว่าท่านจะใจแข็งได้ขนาดนี้นะ นี่ฟังกรอนนี่หน่อยนะ พ่อเราเฝ้าหล่อเลี้ยงกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงกายใหญ่ แต่ใจเลี้ยงไม่ได้ปล่อยให้พ่อห่อเหี่ยวเปลี่ยวใจเอ่ย เป็นไงเยี่ยมมะ
เธอโถ่เอ้ยเจ้าจะแต่งกลอนให้ใครฟังเนี่ยฮะ
อ้าวเป็นกลอนเปรียบเปรยถึงพระคุณพ่อไงพระคุณพ่อแม่เพียงเท่ากับแผ่นดินเกิดผู้เป็นพ่อเฝ้ากล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูลูกมาแต่เกิดแต่พอลูกเราเติบใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็ลืมพระคุณของพ่อแม่เสียมันเป็น
แต่เราไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่านนะ
ใช่พ่อบุญธรรมไม่ได้ให้เราเกิดก็จริงแต่เราก็อยากตอบแทน แต่มีบางคนนะไม่ยอมให้เราทดแทนคุณพ่อบุญธรรมเพราะยายมจะลงบัญชีหนังหมาหรือเปล่า
มันก็จริงนะข้าเองก็เกิดมาจากก้อนหินนะก็ไม่เคยมีความรู้สึกผูกพันกับพ่อแม่ แต่พอมีพ่อแม่ก็ต้องมาจากกันซะแล้วนะฮะ
หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดเลยดูยังแรดน้อยสิมันยังกตัญญูต่อพ่อของมันเลยอ่ะ
ความจริงแล้วก็น่าสรรเสริญมารน้อยนั่นน่ะนะ เขามีความกตัญญูกตเวทีขนาดเขาเป็นมารนะเขายังรู้หน้าที่ลูกเลยฮะแม้แต่ช้างแม้แต่หนูฮะขนาดมดตัวน้อยเขารู้คุณรักพ่อคุณทดแทนคุณคุณกตัญญูแค่ไหนนะฮะนี่ยังไม่อ้าว
ไปแล้ว
ยังไม่จบฮะเดินหนีเธอเล่าเถอะ
สัวเจ๋งอาหารเสร็จหรือยัง สัวเจ๋ง
ก็ตัวพ่อผมตามไปนรกแล้วท่านกระบัวเรื่องกินเลย อาจารย์ก็อยู่กับท่านมานานแล้วเคยเห็นท่านมีเมตตาจิตช่วยเหลือคนอื่นแต่ท่านทำกับพ่อเจนเนี่ยน่าละอายใจแต่ละที่ข้ารักและนับถือท่านตัวเจ๋งเกลียดท่านแล้วล่ะตัวเจ๋งไม่นับถือท่านแล้วล่ะ ก็รู้ว่าบาปแต่ก็ไม่รักเคารพท่านอีกแล้วอ่ะ